ค่ะ
ครับ Welcome to awaychiangmai ครับไปรีสอร์ทนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวเชิญเช็คอินก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกระเป๋าผมดูแลให้นะครับ
ได้ค่ะ
ผมเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เมย์อยู่ที่โรงแรม Away Chiang Mai แล้วนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ เป็นโรงแรมที่เป็นมังสวิรัติสำหรับคนที่ทานเจหรือมังสวิรัตินะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะดูแลเป็นพิเศษให้เฉพาะคนที่แบบทานมังสวิรัติอย่างพวกเรานะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูบรรยากาศของในโรงแรม แล้วก็แต่ละห้องว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วน location ตรงเนี้ยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกับท่าแพเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ เป็นไงคะสีขาวโทนเลย บรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็คือข้างหน้ามันจะเป็นล็อบบี้ตรงโซนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็เช็คอินกันเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนล็อบบี้กันต่อ สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นโซน reception ล็อบบี้ของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเข้ามาตรงทางเข้าตรงนี้ก็จะเจอตรงโซนล็อบบี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูห้องกัน ไปไหนคะ
ไปห้องพักค่ะ
เช็คอินแล้วนะคะ แล้วเรากำลังจะไปเช็คอิน เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปห้องนะคะ
ปิดอ่าเปิดปิดเวลาสี่ทุ่ม
โอเค
สระว่ายน้ำเปิดถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่มนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปห้องของเรานะคะ ก็คือเราเช็คอินได้อยู่ที่ชั้นหนึ่งพอดี นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ที่มากับเพื่อนๆทั้งหมดประมาณเจ็ดคนนะคะ เราก็จองห้องเอาไว้อยู่ทั้งหมดสามห้อง บรรยากาศของห้องก็คือเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันนะคะ นี่ เป็นเตียงสองเตียงติดกัน แบบนี้ ห้องที่พวกเมย์จองนะคะ ก็จะติดสระว่ายน้ำแบบนี้ เปิดออกมาก็จะเห็นด้านหน้า เมื่อกี้ที่เราเช็คอินกันอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เปิดออกมาก็เล่นน้ำได้เลย เราจองกันทั้งหมดสามห้องค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ สวยมาก ที่นี่เขาจะ เน้นเป็นสีขาวฟ้า ดูสะอาด อืม สวยมากเลยค่ะ เราก็มาถึงที่ห้องพักกันแล้วนะคะ วันนี้เรานอนกันทั้งหมดสามคนในห้องนี้ <laughs> ก็จะบอกกับทางโรงแรมว่าก็คือให้เขาเตียงเสริม นี่ก็จะมีเตียงเสริมตรงนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ชิลมาก คือที่นี่เราจะพักเป็นคืนสุดท้าย คือเพื่อนๆเมย์ก็แบบเลือกที่นี่ให้สำหรับคนที่ กินเจหรือกินมัง แล้วอยากจะได้แบบโรงแรมที่เขาเสิร์ฟอาหารให้เราทั้ง ทุกๆมื้อเลย ที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ Away Chiang Mai จริงๆแล้วว่าเมย์ฝันว่าจะมาที่เนี่ย คือถ้าสมมติว่ามาเชียงใหม่อ่ะ ก็คืออยากจะมาพักที่นี่ ซึ่งวันนี้ก็ความฝันเป็นจริงแล้วค่ะ บรรยากาศนี้ เดี๋ยวยังไงถ้าได้กินอาหารหรือเมนูไหนยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ เมย์เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวแผนต่อไปอ่ะที่เพื่อนๆเมย์เขาก็จะไปท่าแพกันถนนคนเดิน แต่เดี๋ยวเมย์จะไปหาอะไรกินก่อน ซึ่งที่นี่เขาเสิร์ฟอาหารจนถึงสี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่พลาดที่จะ ไปสั่งอาหารกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เมนูของที่นี่นะคะ น่ากินมาก ทุกอย่างเป็นมังสวิรัติหมดนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยถ้าเทียบกับในกรุงเทพ มีทุกอย่างเลยค่ะละลานตามากเลย มีทั้งเป็นแบบอาหารท้องถิ่น แล้วก็เป็นแบบ อาหารตะวันตกพวกอาหารฝรั่งนะคะ ดีที่ที่เนี่ยเขาเสิร์ฟถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ นี่ อืม เมื่อกี้น้องพนักงานแนะนำว่าอันนี้เป็นแบบ signature ของเดือนนี้ เป็นน้ำพริกอ่อง เมย์ก็เลยสั่งมาชุดหนึ่ง ทานคนเดียว เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศในร้านนะคะ เมื่อกี้เมย์ก็สั่งอาหารไปนะคะ สั่งไปละ เดี๋ยวเรารอกันว่าอาหารเป็นยังไง เมื่อกี้พนักงานเขาบอกว่ากลุ่มเช็คอินของที่โรงแรมเนี้ยค่ะ มีกลุ่มเมย์กลุ่มเดียวที่เป็นคนไทย นอกนั้นเขาก็จะเป็น ต่างชาติหมดเลย จะเป็นคนฝรั่งแล้วก็มีคนกลุ่มเอเชียเป็นคนไต้หวันนะคะ มาพักที่นี่ ก็ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนต่างชาติ ก็จะเหมือนเดิมเหมือนกับร้านอื่นๆที่ส่วนใหญ่คนที่เป็น vegan หรือเจก็จะมา เป็นพวกคนต่างชาติเนาะ เพื่อนๆคะ เมย์ก็ได้กับข้าวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูที่น้องพนักงานเขาแนะนำเมย์นะคะ อันนี้ แอบ เสิร์ฟกับ พีเสิร์ฟกับข้าวเหนียว อันเล็กๆอันนี้แล้วก็เต้าหู้ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักต้มนะคะ อืม นี่จะเป็น ชาเขียวปั่น เดี๋ยวจะดูกินให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม มื้อแรกก็คือเช็คอินเสร็จปุ๊บเข้าห้องปั๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกมากินอันนี้เลย เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคก็เริ่มทานกันเลยนะคะ เริ่มอะไรดีก่อนดีข้าวเหนียว อืม อร่อยมาก กินเบาๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มยังไงจะสั่งเพิ่ม อืม อันนี้จะเป็นเต้าหู้ทอด คนกินเจน่าจะคุ้นเคยหน้าตาแบบนี้ดี อืม อร่อย น้ำพริกอ่องเขาก็จะทำแบบมาจากเต้าหู้อะค่ะ น้ำเต้าแบบเนื้อเต้าหู้
Smoking. I'm not drinking every day, and I don't.
สีทุกอย่างมันก็จะเหมือนของจริงนั่นแหละค่ะ แต่แค่เนื้อมันไม่ใช่หมู จะเห็นไหม ไม่เห็นอะ
And I have been walking a lot of the mountains back home in Norway for, and do a lot of exercise back home.
อร่อย
And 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 and, and uh, I cannot uh, understand why it's nothing happening.
ฟักทอง อร่อยมากเลยอะ
อันนี้เมื่อกี้กินอาหาร กินน้ำพริกอ่องไปแล้วนะคะข้าวเย็น ก็เสิร์ฟต่อด้วย
เป็น main course
ของหวาน เมื่อกี้ที่เมย์สั่งจะเป็นเมนูอันนี้ เมื่อกี้เขาสั่ง เป็นเหมือน vegan อะไรสักอย่างนะ Organic Signature Dessert ซึ่งก็มันก็จะมีเป็นพวกแบบว่ามะม่วงแล้วก็เป็นเค้กเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ
ครีมวานิลา
อันนี้มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะ อันไหนสีขาว
buttercream
เออเป็นแพนเค้ก เป็นแพนเค้กคือไอติมอ่ะเขาให้เลือกได้คือเมื่อกี้เขาถามว่าเราอ่ะกินเป็นเป็นมังหรือว่ากินเป็นแบบ vegan พอเราบอกว่าเป็น vegan เสร็จปุ๊บคือเขาก็แบบแนะนำเป็นแบบว่ารสชาติที่เป็นแบบ vegan โดยเฉพาะนะคะก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเออเป็น mixed berry เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ก็อิ่มมากเลยนะคะเมื่อกี้กินทั้งของหวานของคาวไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเป็นเมนูแบบว่าเป็นตอนเช้าเขาก็จะเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไง เท่ากับว่ามาพักที่นี่คือฟินทั้งหมด ไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องจะหาอาหารอะไรเลย ถ้าใครมาที่เชียงใหม่นะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ทริปนี้ก็ มื้อนี้ไปก่อนนะคะ อิ่มมาก ฟิน เดี๋ยวไปท่าแพกันก่อน มีเพื่อนฟินเลยค่ะ
หรือไม่โอน เพื่อนเพื่อนจัดการของเมย์แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
เพื่อนชอบ เพื่อนมาช่วยลุย อืม
สลัดเหรอคะ สลัดอะไรอ่ะ Green สลัดน่ากินมาก น้ำอะไรอ่ะ
น้ำแตงโม
น้ำแตงโม อันนี้เขาจะมีเป็นแบบว่านมสดก็มีนะคะสำหรับคนที่แบบ ทานนมได้
อันนี้คือสดเลยนะ
แล้วก็จะมีเป็นอันนี้
เป็นทางเลือก
นม ถั่วเหลือง นี่
ส้ม
อ่ะ ส่วนอันนี้ เขาก็ให้เราสามารถเอาพวกผัก ที่อยู่เนี้ยมะเขือเทศเห็ด เอามาทำเป็นแซนด์วิชเองได้ด้วยจ้า อืมอืมอืม เจ๋งมาล่ะ เจ๋งไปอีก จากที่เราเคยเห็นตามโรงแรมเขาก็จะมีพวกแบบว่าเบคอนไส้กรอกอันนี้ก็มีนะคะแต่เป็น มังจ้า เป็นของเจ อันนี้ก็ มันฝรั่ง นี่ก็เป็นพวกข้าวผัด อืม ส่วนอันนี้ก็เป็นผัดวุ้นเส้น น่ากินมาก มีทั้งเอาใจทั้งคนเอเชียกับคนฝรั่งนะคะ Good morning นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารเช้านะคะ อยากจะบอกว่าฟินมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ามุกไปโรงแรมอื่นอ่ะ เราก็ต้องมาดูใช่ไหมว่า อันเนี้ยเรากินได้หรือไม่ได้ แต่ที่นี่ Away Chiang Mai อะค่ะ เรากินได้หมดเลย นี่ดูอย่างจานนี้ คือปกติแล้วมันจะเป็นแบบว่าไส้กรอกพวกแฮมของแบบพวกทั่วไปใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาก็มีให้นะจ๊ะ ก็คือเป็นแบบไส้กรอกแล้วก็แฮมเจ มีพวกข้าวผัดวุ้นเส้น แล้วก็มีพวกซุปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างคือแบบเป็น vegan แล้วก็เป็นแบบมังสวิรัติทั้งหมด ทั้งสลัดเอย แล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่าผลไม้คือที่อื่นจะแบบไม่ค่อยเห็นเป็นพวกแบบเอ่อ เสาวรสแต่อันเนี้ยก็มีเสาวรสให้คือหยิบกินได้เลยคือฟินมากจ้าแถมอีกว่าปกติแล้วว่าเออบางที่เขาก็จะมีแต่นมอย่างเดียวที่นี่คือมีนมถั่วเหลืองสำหรับคนแบบเป็น vegan ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะก็มีให้เลือกเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตคือโยเกิร์ตก็เป็นแบบ มังนะเป็นแบบ vegan ด้วยอันนี้เป็นแบบรสมะรสเสาวรสน่ากินมากอ่ะ คืออยากจะบอกว่าฟินมากสำหรับมื้อเช้ามื้อนี้ยังไงเพื่อนๆถ้าสมมติว่ามาที่เชียงใหม่นะคะก็อย่าลืมแวะมาพักที่ Away Thaphae Chiang Mai นะคะที่นี่คือแบบสุดยอดจริงๆเรื่องอาหารอร่อยมาก โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเมย์ไปที่ไหน แล้วก็ไปรีวิวอาหารมังที่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามเมย์นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย